วันอังคารที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล โดยศาสตราจารย์นายแพทย์สุโรจน์ สุภเวคิน รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุพจน์ เตชะวรศิลป์สกุล คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม โดยดอกเตอร์วิภารัตน์ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ พร้อมกับผู้บริหารจากทุกหน่วยงาน ร่วมพิธีส่งมอบนวัตกรรมเท้าเทียมไดนามิกเอสเพสคุณภาพสูง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการ นวัตกรรมทางการแพทย์ฝีมือนักวิจัยไทย ให้แก่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์สุโรจน์สุภเวคิน และตัวแทนผู้พิการเป็นผู้รับมอบ ณ โรงเรียนกายอุปกรณ์สิรินธร คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล